เขาบอกว่าถ้าคนเราเคยโดนตัดหัวมาแล้วเลือดนองได้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ยถ้าคนหนึ่งคนสมมติมีอายุ40ปีถ้าคนนี้ตายมาแล้วเกิดมาประมาณ100,000ครั้งก็คือใช้เวลาประมาณ4 ล้านปีนะครับแล้วเขาถามว่าศาสนาเนี่ยเกิดมาเมื่อใดครับ
นะฮะศาสนานี้เกิดมา 2,000 กว่าปีแต่ญาณหยั่งรู้ของพระศาสดา นับไม่ถ้วนเลย นะ ย้อนไป31กัปที่แล้วผู้เจ้าองค์นี้มาเกิดย้อนไป91กัปผู้เจ้าองค์นี้มาเกิดศาสนามีหายไปหายไปสักพักนึงมีหายไปอย่างนี้มาเรื่อยๆ คนที่ทำให้มีอีกคือใคร <coughs> อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะตรัสรู้ได้โดยพระองค์เอง กัปหนึ่งนานขนาดไหนผู้เจ้าบอกว่าภูเขาหินแท่งทึบ ยาว16กิโลกว้าง16กิโลสูง16กิโล100ปีมีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่ง อีก100ปีเอาผ้ามาลูบอีกทีหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปทุก100ปีจนกระทั่งภูเขาหินแท่งทึบนี้ราบเรียบ ยังไม่ถึงกัปหนึ่งเลย นะ เติมศูนย์ไหวไหมนะไม่ต้องล้านปีแสนปีเติมศูนย์กันไม่ไหวเลยนะนานมาก นี่แค่กัปเดียวนะ แต่พระเจ้าบอกเธอมิได้เกิดมาเพียงแค่หนึ่งกัปนะ100กัปพันกัปหมื่นกัปหรือแสนกัปเกิดมามากกว่านั้นอีกนานนัก จำนวนกัปที่ล่วงไปแล้วเนี่ยมากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทร โอ้โห เอาแค่กัปเดียวก็ไม่ต้องนับแล้วโยม จึงมีภิกษุรูปหนึ่ง ย้อนนั่งย้อนไปดูอดีตได้วันละ100,000กัป นะ นั่งดูตลอดทั้ง100ปีสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูไม่จบ นะ ภิกษุรูปที่สองภิกษุรูปแรกตายไปรูปที่สองมานั่งดูใหม่นี่ผู้เจ้าเล่าเอง ภิกษุรูปที่สองมานั่งดูอีกวันละ100,000กัปดูไปตลอดทั้ง100ปีก็ตายไป2รูป ตัดอย่างนี้4รูปตายไป4รูปแล้วสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูต่อไป หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ไม่มีที่สุด ญาณหยั่งรู้ของพระเจ้าไม่มีที่สุดสังสารวัฏก็หาที่สุดไม่ได้เหมือนกันหยุดดูพอนะ ออกจากสังสารวัฏดีกว่านะเดี๋ยวจะเป็น คนไข้รายหนึ่งที่ถูกลูกศรอาบยาพิษยิง หมอจะมาทำการผ่าตัด คนไข้รายนี้บอกว่าหมออย่าเพิ่งผ่าหมอบอกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายหมอใครเป็นคนยิง น่ พ่อแม่ชื่ออะไร มันอยู่บ้านที่ไหน ลูกศรเนี่ยมันทำด้วยอะไรเหล็กหรือไม้หรืออะไรนะ ผู้เจ้าบอกไอ้นี้ตายแน่นอนนะไม่ทันได้คำตอบนั้นถ้าโยมจะไปหาสิ่งที่มันหาคำตอบยากเกินประมาณ โยมจะตายก่อน นะ ดังนั้นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตคือรู้อริยสัจสี่ออกจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ออกจากป่านะให้ได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ทั้งป่านะโยมตัดแค่ที่ขวางหน้าโยมปั๊บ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 ออกไปแล้วเดินให้มันทะลุให้ได้จบแล้วเข้าใจไหม อย่างนี้